สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับเรื่องความหมายของการคูณ เด็กๆจะได้เรียนในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจะได้เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณจากสถานการณ์ที่กำหนดค่ะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แบบฝึกหัด ห้าจุดสอง ความหมายของการคูณในวงเล็บ สอง ข้อ หนึ่ง จากภาพเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ มีตัวอย่างมาให้นะคะ เป็นไข่อยู่ในถาด ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ คุณครูขอแนะนำเด็กๆก่อนนะคะ เรื่องแถวตามแนวนอน และแถวตามแนวตั้งนะคะ แถวตามแนวนอนก็จะมีลักษณะเช่นนี้ค่ะ แถวที่หนึ่งหรือกลุ่มที่หนึ่ง ก็จะมีไข่อยู่ หนึ่ง สอง สาม แถวที่หนึ่งมีไข่อยู่ สาม ฟองค่ะ แถวที่สองก็มีไข่อยู่ หนึ่ง สอง สาม สาม ฟองค่ะ อันนี้คือแถวแนวนอนมีอยู่สองแถวหรือสองกลุ่มค่ะ ต่อไปแถวแนวตั้งคุณครูแสดงด้วยลูกศรสีดำ แถวแนวตั้งแถวที่หนึ่งก็มีไข่อยู่สองฟอง แถวที่สองก็มีไข่อยู่สองฟอง แถวที่สามก็มีไข่อยู่สองฟองค่ะ การคูณนะคะ สองคูณสามเท่ากับหก สองก็คือแถวตามแนวนอนค่ะ มีอยู่สองแถว และในแต่ละแถวมีอยู่สามฟองนะคะ สองคูณสามเท่ากับหก หรือแถวตามแนวตั้งก่อนค่ะ ตามสีดำเลยมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สามกลุ่มนั่นเอง สามคูณในแต่ละแถวมีอยู่สองฟองค่ะ สามคูณสองเท่ากับหก ข้อที่หนึ่ง เป็นภาพสตรอเบอรี่ค่ะ ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ เด็กๆดูค่ะว่ามีสตรอเบอรี่ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ แถวที่หนึ่งค่ะ หนึ่งแถวก็คือหนึ่งกลุ่มนะคะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แบบนี้เรียกว่าแถวตามแนวนอนค่ะ มีอยู่สามแถวหรือสามกลุ่มนั่นเอง ดังนั้นเราจึงเขียนเลขสาม คือสามกลุ่มนะคะ จำนวนกลุ่มคูณด้วยสมาชิกในกลุ่มค่ะ ในแต่ละกลุ่มมีทั้งหมดกี่ผลคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่ผลจึงคูณสี่ สามคูณสี่เท่ากับ สิบสอง หรือเราจะเริ่มแถวแนวตั้งก่อนค่ะ แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่แถวหรือสี่กลุ่ม หรือนะคะจำนวนกลุ่มค่ะ สี่ คูณสมาชิกในกลุ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม คูณสาม เท่ากับ สิ สอง จะเห็นได้ว่าจำนวนสองจำนวนคูณกัน เมื่อสลับที่กัน ผลคูณยังคงเท่าเดิม นะคะ สลับที่กัน ผลคูณก็ได้ สิบสอง เท่าเดิมค่ะ ข้อสอง เป็นภาพขนมอยู่ในถาดค่ะ ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ มีทั้งหมดกี่แถวคะ แถวตามแนวนอน แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง จึงมีอยู่กี่กลุ่มคะ หนึ่งแถวก็คือหนึ่งกลุ่ม หนึ่ง สอง มีอยู่สองกลุ่ม จำนวนกลุ่ม คูณด้วยสมาชิกในกลุ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คูณห้า เท่ากับ สิบ สองคูณห้า เท่ากับ สิบ ค่ะ หรือ เริ่มจากแถวแนวตั้งค่ะ แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือห้ากลุ่มค่ะ ห้าคูณ ห้าคูณเท่าไหร่คะ ในสมาชิกในกลุ่มก็มี หนึ่ง สอง ห้าคูณสอง เท่ากับ สิบ จำนวนสองจำนวนคูณกัน เมื่อสลับที่กันผลคูณก็เท่าเดิมค่ะ ข้อสาม เป็นภาพคัพเค้กค่ะ มีทั้งหมดกี่แถวเอ่ย แถวตามแนวนอนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณครูวงรอบแถวที่หนึ่งค่ะ แถวที่หนึ่งก็คือกลุ่ม หนึ่ง กลุ่มค่ะ แถวที่สอง สาม สี่ มีกี่กลุ่มคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่กลุ่ม คือสี่คูณด้วย คูณเท่าไหร่คะ ในแต่ละกลุ่มมีสมาชิกอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่คูณหก เท่ากับ ยี่สิบสี่ หรือตามแนวตั้งค่ะ แถวตามแนวตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้คือแถวตามแนวตั้งนะคะ มีอยู่ หก กลุ่ม จำนวนกลุ่มคือ หก กลุ่มค่ะ คูณสมาชิก สมาชิกมีเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ผลคูณยังได้เท่าเดิมนะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ข้อสอง เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อหนึ่ง สามคูณสอง เท่ากับจำนวนใดคูณสาม เด็กๆอย่าลืมค่ะว่าจำนวนสองจำนวนคูณกัน เมื่อสลับที่กันผลคูณยังคงเท่าเดิมค่ะ ด้านซ้ายมีเลขสาม ด้านขวามีเลขสาม ดังนั้นเราเติมเลขอะไรได้เลยคะ ไม่ต้องคิดให้ปวดหัวเลยค่ะ เติมเลขสองค่ะ สามคูณสองเท่ากับสองคูณสาม ให้เด็กๆทำข้อ สอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ด้วยตนเองค่ะ ข้อสาม จากประโยคสัญลักษณ์การคูณ วงรอบจุดแสดงความหมายของการคูณ ดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบ ห้าคือจำนวนกลุ่มหรือแถว สี่คือสมาชิกค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่แถวแนวนอนก่อนนะคะ แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในแต่ละแถวมีอยู่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นเด็กๆก็เขียนสี่เหลี่ยมวงรอบจุดนะคะ อ่า ทีนี้เป็นแนวตั้งบ้างนะคะ แนวตั้งแถวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าแถวค่ะ ในแต่ละแถวมีสมาชิกอยู่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วงรอบค่ะ ถ้าเด็กๆลองนับดูจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมทั้งสองอันนี้จะมีวงกลมเล็กๆอยู่ในนี้อันละยี่สิบค่ะ ต่อไปข้อที่สอง สามคูณห้าเท่ากับสิบห้า สามคือกลุ่ม ห้าคือสมาชิกในกลุ่มค่ะ อ่ะ กลุ่มก็คือสามกลุ่มหรือสามแถวนับตามแนวนอนก่อนค่ะ แถวที่หนึ่ง สอง สาม ในแต่ละกลุ่มมีอยู่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วงรอบค่ะ ต่อไปนับตามแนวตั้ง แถวที่หนึ่ง สอง สาม สามแถวในแต่ละแถวมีอยู่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วงรอบค่ะ ในสี่เหลี่ยมแต่ละอันก็จะมีวงกลมอยู่ข้างในนี้จำนวน สิบห้า วงนะคะ สิบห้า วงกลมเล็กๆค่ะ ต่อไปข้อที่สาม เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ เจ็ดหมายถึงจำนวนกลุ่มหรือแถวนะคะ นั่นก็คือมีเจ็ดแถว แล้วในแต่ละแถวมีอยู่สองค่ะ นับกันเลยนะคะ ตามแนวนอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ในแต่ละแถวมีอยู่สองนะคะ ก็คือหนึ่ง สอง อ่ะ วัดสี่เหลี่ยมวงรอบค่ะ ต่อไปตามแนวตั้งบ้างนะคะ แนวตั้งก็คือ อ่ะ แถวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ในแต่ละแถวมีอยู่ สอง ค่ะ ก็คือ หนึ่ง สอง วาดสี่เหลี่ยมวงรอบนะคะ ในสี่เหลี่ยมแต่ละอันนี้ก็จะมีวงกลมอยู่ข้างในจำนวน สิบสี่ เท่ากันค่ะ เป็นไงบ้างคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะทำได้นะคะ ให้ทำข้อที่สองให้เรียบร้อยค่ะ แล้วส่งคุณครูเหมือนเช่นเคย แล้วเรามาพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ